ไปเรามาโบกรถกันเถอะเพื่อนๆพี่ครับพี่ครับ
เดี๋ยวไปเก็บของด้านในก่อนดิ
ไม่ต้องเขาเพื่อนเก็บแล้วเราจะได้มาเลยเข้ามามาเลยมาขึ้นรถเลยเว้ย
ไปด้วยดิพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงรอมึงลืมเพื่อนกู
ไอเด็ก
ไอเวนไงรถมาโอเคเราคงไม่เป็นไอ้โง่ที่ยืนข้างถนนหรอก
เอ๊ะ
ไป โอเค เขาก็ดูหน้าไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นคนดีก็ได้ เข้าไปดีวะ
ไม่เชื่อ
เราทุบมันได้ไหม
เปิดไฟฉายด้วยนะ ช่อง3อ่ะกดเปิดไว้เลยเหมือนเราสวม
ไอ้พวกนี้นี่ดูมันจะฆ่าเราอย่างไงก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่หรอไม่หรอก อุ้ยโอเคมันฆ่าเราจริงว่ะ
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไม้หน้าสามเล่นแม่งเลย
มาดิ
ช่วยกูด้วย
ไอ้หัวไอ้ creeper
ดิ้วช่วยกูตีดิ้วไม่ใช่ยืนมอง
แตกหนึ่ง
เราหาอาวุธอยู่อ่ะ
เฮ้ยด้วย
มันว่ะเกม
ด้วยกูจะตายกูจะตาย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ลุม
ไอ้ลุมไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ตีแม่ง เก๋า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 
เก๋าเก๋า
เก็บกระดูกเลยนะ
มันเป็น hitchhiker เหมือนกัน
ไอ้แดน
ไปดูดีกว่า
อย่ายืน อย่างนั้น
เพราะว่ามันมาแล้วสมมติมันมา
โอเคโอเคกูไปละกูไปแล้วตัวเดียวมัน
อ๋อไม่ต้องขึ้นนะขึ้นนะ
คันนี้ขึ้นไงวะ
ขึ้นกูไปแล้วกูไปละกูไปละไอ้แดนขึ้นมาแดนอู้
ไม่
ไอ้แดนน่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นอีกคันนะ
อู้อ้าว อ้าว เกิด
มีตัวอะไรตามมึงไปด้วยไม่รู้อ่ะ
โอ้ คนขับยังสบายดีอยู่ไหมวะที่คนขับตายไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตาย ช่วยด้วยดิวรู้มัน
ระวังระวังระวัง
มึงเก๋าเหรอเก๋าเหรอเก๋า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 
ไอ้โดนรถชน
ตายไปควาย
ตาย
ชนเห็นตัวนั้นไหม
วัด
ไม่เห็นไม่เห็น
เมดคิดเนี่ยไว้ชุบเพื่อนเลยนะเว้ยสำคัญมาก
เมื่อกี้กูกรีดไปแล้วอ่ะแต่ว่าไม่น่าจะตัดไป
ตัวนั้น
เราว่าเราไปดีกว่า
ตกใจ creeper ไอ้เหี้ยมันเป็นงูอ่ะแต่หน้าตาเหมือน creeper
creeper ไปโบกรถกันดีกว่าเอ้ยอุ้ยดิว ดิวเห็นอะไรนั่นปะ
ว่าอยู่ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่เห็น
ใช่เหรอนี่นั่นน่ะดิว ดิวเราเข้าไปหามันดิดิวเราต้องไปรูทบ้านตรงนั้นนะดิว
เราไปทางอื่นไหมมันจ้องตามเราทำไม
จ้องจะเล่นโอ้โหทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นว่ะดิว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรรวมตัวรวมตัวรวมตัว
ลุม มึงเก๋าเหรอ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 
รวมตัว เก๋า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 
เอ้ย
เก๋า
ยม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 
ไฟฉายติดหัวแต่มึงเอามาติดมือ
โอเคมันคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม หายไปละ อุ้ย
นี่นายมีแมงมุมหรือเปล่า
สวย
ไอตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่
ขึ้นด้านบนก่อนเลย
มีกระดูกแล้วก็ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมี มีอะไรดิว
โคล่า
โคล่าอะไรเพิ่มอะไรวะเพิ่ม
นั่นนี่
speed ปะ
เพิ่ม speed
นี่มันโบสถ์นี่หว่า
ผมว่าจากประสบการณ์นะเราบอกเลยว่าโบสถ์ไม่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ใช่เดี๋ยว ดิวคิดไปเองเนี่ยเอาปะอุ้ยเจอปืนด้วย
เอ็มพีไอ
เก็บเลยเดนเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ไม่เก็บอะผมว่าเอาไปเลยเออเพราะว่ามี
มีกิลลี่แป๊บนึงฟาดก่อนฟาดไม่ถึงว่ะ เชี่ย มานี่อยากกินเนื้อหมีว่ะ
เออ
เสียงโคตรนิยมเลยเสียงหมีเนี่ย
หมีที่อะไรมันกระดอบกระดูกวะ
เอาดิดิวขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ย
ไม่หยิบ MP5 อ่ะ
เอาเลยดิวยืดเลย
ไม่มีกระสุน
นี่มี bandage มี bandage เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวกระสุนน่าจะต้องไปสุ่มหาเอามันจะมีตู้สุ่มเอากระสุนอยู่หรือต้องไม่ก็ฟาร์ม
อุ้ยรถสปอร์ตรถสปอร์ต
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันบ่อยเราขึ้นหลังคาวะเฮ้ยแต่คันนี้ดิวขึ้นเร็วขึ้นมาเลยดิว
ไม่ ทัน
โอเค
มันรอ
Let's go Let's go
ว้าว
โอเคเราไม่ควรขึ้นรถสปอร์ตนะเราหลังอ่ะ
ดิวลองรถนะดิว
ลงไง
รถพยาบาลมา
เฮ้ยนี่บนไม่หยุดก่อน
เฮ้ยมันลากกูไป เฮ้ย
ไม่ลงมาก่อน
ช่วยด้วย
ไอ้
ลงมาก่อนมานี่มานี่ ตู้ random item เนี่ยเพราะห้าบนเนี่ย
ดิวไปสุ่มเลยดิวอาจจะได้กระสุนนะ
นี่แดนสุ่มแล้วแดนสุ่มแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มัน พระเยซูเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะเราสุ่มได้ bandage
ด้านหลังดิวด้านหลังกระสุน
ได้กระดูก อ่ะ
อุ้ยแปดนัด
หมดละใครเฮ้ยดิวกระสุนข้างหลังอีกดิวข้างหลังอีก
ทำไมกูสุ่มได้แต่กระสุนวะ
นั่นน่ะสิเราได้ bandage เต็มเลยวะพี่ครับพี่ครับไปส่งหน่อย
ยิงโอ้โหได้ยิงแน่เลย
โอ้หน้าแต่
มันมีจีซัดเนี่ย
เตรียมเลย
อันเดอร์เทเกอร์เนี่ย
กูเตรียมไม้ไว้เลย
กูตีรอๆเลยกูตี
หน้าแต่ละคนโอ้โห
โอ้ยแย่ละแย่ละตายปะเนี่ย
โอเคผู้โดยสารเข้าตายวะ โอเคทุกคนหลังจากความยากลำบากเราก็มาถึงที่เมตรที่ 4,000 เรากำลังเจอกับบอส แล้วอยู่ดีอาวุธผมทำไมมัน full auto วะเนี่ย Security Robot หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะแกคิดว่าแกกำลังจะไปไหน
ไปไหนก็เรื่องของกูไอ้โง่เออ
เฮ้ยทุกคนลุมมันแรงเลย
จังหวะมันพูดมาเนี่ยละตีมัน
เฮ้ยเก๋าไงวะนี่ไงเก๋าไงวะเจอบทเรียนที่เรียนมาจากช่าง
ทำไมตีไม่ได้ตีไม่ได้
อร่อย
ตีไม่ได้
ไอ้พวกออโตบอทมันจะต้องตาย
นี่บอสแล้วบอสเชียอะไรโง่ขนาดนี้ไม่ควรเป็นบอสเลย
ยืนพูดอยู่ได้ไม่ยอมยิงกูแต่แรก
เอออันนี้ไม่ใช่ไม่ทำงานเออบ้านนี้บ้านโบสถ์เนี่ยจอดไหม
ผ่านสู่ไบโอใหม่วะ ขับยาวๆเลยปะ มีตรงจุดเครื่องบินตกแล้วก็ตรงบ้านข้างหลังไปดูตรงนี้
เฮ้ยเครื่องบินตกเนี่ยของเยอะแน่นอน
ปะ
อย่าไปฆ่าแก่นะน้องแก่น่ารัก
แกนี่คือ save เราไว้หลายรอบเลย
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง อะไรนะเด็ด
โอ้โห
กูบอกว่าอย่าไปฆ่าแกกูฆ่ามันเลย
เฮ้ยนั่นมันเฮ้ยมันมีปืน hunter
ยิงมันดิลุงเว้ย hunter
อืม มาดิ ตายไป
เฮ้ยเฮ้ยปืนดอกปืนหน่อยเชี่ยกูต้องซื้ออีกกูดอก
ตายโลบาก
ไอเด็กเชี่ย
ดิวดูดิสวนสนุกเว้ย
ก็กูเกลียดมา
อุ้ยใจเย็นดีไม่มีกาแฟเก็บเลย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
แม่น
โอ้ย
โห
ฝีมือระดับ Free Fire
โอ้ย headshot headshot
เฮ้ยลูกซองมันดอกชัตตี้
เติม Robux
เอาได้ไหมเนี่ย
อ้าวหายไป
อ้าว
กินอ่ะ
โอ้ฮัน mutant หนึ่งนัดตัวละนัดแดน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 กูว่านะ
ฟาร์มเลย เฮ้ยใครต้องการ bandage บ้างเรามีเต็มเลยเนี่ย
เห็นตัวนั้นว่าเห็นตัวนั้นว่า
เอามาเดียวมาเดียวอะไรนะ
เห็นตัวนั้นไหมเห็นตัวนั้นไหม เวนดิโก้นะ
ตัวอะไร
เฮ้ยวิดีโก้เฮ้ยนี่มันกวางมูดหรือเปล่าดิว
ไม่มีตัวอะไรเลย
ใช่ปะกวางมูดนี่หว่า โอ้โหตัวบักเอก
วางมุดอะไรตัวเท่าบ้านโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคมจัด อุ้ยอุ้ย โอ้โห
โอ้
บ้อง
ดิวแรงมาก
ย
บ้อง
โคตรแรงเลย
ตัวนี้กระจอกเลยตัวนี้
เอ้ยเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวเล็กลุมเลย กิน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 
อย่างมันอย่างหา เปงเป
ไอ้ mutant นี่
อุ้ยลูกซองลูกซอง
งเปงเปง
ไม่
ลูกซองแดนยิงมัน สวย
โอ้ย
<laughs> หัวแตก
ไอ้ mutant นี่ไม่ควรสู้เพราะว่ามันถึงเอ้ยไดนาไมต์โอ้โห
กระดูก เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยแล้วระเบิดถ้ำเฮ้ยถ้ำเข้าได้โฟมด
ฟาร์มเลยฟาร์ม มันระเบิดแล้วมันแค่แบบให้เราไปเก็บไดนาไมต์เหรอไม่มีแล้ว อุ้ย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  โอ้โอ้เฮ้ยโอเคเกือบตาย
เอ้ยมันเป็นระเบิดเหมือนไม้
โอเคเกือบแล้ว
จิตไปกดไม้ครับเลย
ตอนนั้นไปฟาร์มดีไหมวะมีพวกลัทธิแปลกๆวะ
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวตรงกลางมันทำอะไรเราได้
ลุยเลย
ไม่ตัวตรงกลางเป็นแค่
เพราะเรามีระเบิด 10อัน
เรามีไรเฟิลแล้วก็มีไม้หน้าสามกับแล้วก็ขวานอันใหญ่
ศพของมันหรือเปล่า
เออพวกมันดูเป็นมิตรนะ โอเค
ไอ้ก้อยเชี่ยนะ ไอเนี่ยมันจะฆ่ากูหลายรอบแล้ว
โอ้โหแรงมากแรงมาก
เฮ้ยกวางมุดกวางมุดกูยิงก่อนเลยกวางมุดอ่ะ
เฮ้ยมันเล่นเรามันเล่นเรา
โอเคไม่ต้องยิงก็ไม่แรงขนาดนั้น
โอเค โอเคเกือบตาย
โอ้ยมันยิงไม่ได้ตัวนี้ยิงไม่ได้
ไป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 ดีกว่า ขึ้นมาเลยครับอ้วน
โอ้โห
โน
ขาวอ้วน
กอดเขาแน่นๆนะ
โอ้โห
เอ๊ะมันเทียบเด็ดแล้วกูตก
อ้าว
อ่า
ตกแบบ double ไปหนึ่งโอเคลงลงลงโอเคอุ้ยใครยิงวะ ไอ้นี่
เกมนี้มันจะมีแบบ
โบกรถมาเลยเด้อ
ว่าเดินไปยังถึงเร็วกว่าอีกที่ผมมดอ่ะ
โอเค
เฮ้ยตามหลักการอ่ะไอ้ด้านบนนั้นอ่ะมีของแน่นอนเดียว
เฮ้ย
ซึ่งมั่นใจว่ามีปืนหนึ่งกระบอก
เฮ้ยกูโดนขโมยของ ไอ้ Hitchhiker ไม่ขโมยของไปหมดเลย bandage กู6-7 อัน
เฮ้ยโฟมนี่มันอะไรอ่ะ
อะ
โอ้เฮลนะ
โอเค มีกิลลี่อ่ะดิว โอ้
กูโดนชนกูโดนชน
ชิบหายละ
ว่าเราจะสู้ไหม
ต้องสู้หมีกิลลี่มันโจมตีแดน
ช่วยกูด้วยกูตายเลยกูตายเลย
เรามีระเบิด หลบมาเราปาระเบิดไปแล้ว
หลบอยู่หลบอยู่อุ้ย
โอเค สวย แม่งบอสด้วยว่ะ เฮ้ย ดิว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 หลังดิวหลังดิวหลังหลัง
วัดนี่
ออกเฮ้ยระเบิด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 ด้วยว่ะ
ระเบิดใส่กูทำไม
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาระเบิดไปกิน
เออกิ้งกิ้ง
เฮ้ยใจเย็นดิวดิวอย่าโยนระเบิดใส่เรา เราไม่มีของเราต้องรูทซะหน่อยละ
มันคือมันขึ้นว่ามันกูมีกระสุนปืนกับมีปืนให้ยิงนะแต่มัน ไม่มีปืนไง คือเกมบั๊กแสดงว่าเมื่อ
โทรนี่ว่ะ พวกโทรไม่ใช้เวทเป็นด้วยเหรอวะ
โอ้ก็แพ้ขวานแพ้ขวานนี่เวทมนต์ไอแคสกันหนึ่งนัด ไอ้ไม่โดน
โอ้โห ไอวีน
แล้วทำไมเราไม่เจอปืนแล้วเนี่ย
จระเข้อีกแล้วอ่ะ alligator ไอจระเข้น้ำจืด
ไอเกมนี้มันนัวเกินจนเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรอ่ะ
จริง
เออแย่แล้วออกมา
ตำรวจดิวยิงมันเตรียมยิงมันดิวอย่าให้มันจับได้ ชิบหายชิบหาย
ยิงตำรวจอยู่เรายิงตำรวจอยู่
เรารอตำรวจไม่อยู่ดิวจะตาย คุมกันดิวคุมกันดิวกูตายชอบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ได้เลยมันเก็บของแบบ
แป๊บนึงยิงมอสกิโต้
โอเค
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
โอเค
นี่กูยิงตัวเองนี่หว่า
ก็กด E ใส่โฟร์โมด
เดี๋ยวอย่ากดนะ
เออ
อ้าว แล้วหายไปไหนอะ
อะไรวะเนี่ยดิวชุบเลยก็ได้ดิว
เดี๋ยว alligator
เราไม่มี med kit ตัว
อ้าว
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 ต้องฟาร์มต้องฟาร์มแล้วต้องหาบ้านใหญ่ๆแล้วเรากระโดดเลยเราไม่ต้องสนว่ามันไปจอดตรงไหนเว้ยถ้าเราเจอบ้านใหญ่ผมก็บอกกระโดดกระโดดเลย
โอเคมึงอย่าจอดตรงนี้นะ โอเคสวย
เอ้ยชิบหายแล้ว
ไบโอน้ำแข็ง เจอแล้วเจอแล้ว โอหิมะ
ขอปืนได้ไหม
ว้าว
เฮ้ยมีแต่คน
ว้าว
เรามันจะมีพายุหิมะด้วยนะเว้ยเราต้องหาบ้านอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่
โบกก่อนโบกก่อนเราต้องหา โอเคเราต้องขึ้น อ๋อขึ้นเนี่ยครับ
โอ้ยโอ้บ้านอย่างดีรถอย่างดีรถอย่างดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนุ่มนุ่มเตียงนุ่ม
นั่งเลยครับนั่งเลยครับก็ขอขับไปจนกิโลเมตรที่30,000เลยนะพี่
อุ้ย
จัดไป มันจะขับไปจริงเหรอวะ
ขับได้จริง30,000
กูมีระเบิดนะเว้ย
เออบอกไว้ I have dynamite
เนี่ยมีต้องสองลูกนะ
โอ้ชิวจ่ายชิวจ่ายนะโอ้ง่ายเกินเกมนี้
รถสบายเกินรถสบายเกิน
<laughs> ง่ายเกิน เกมที่สามละเฮ้ยทำไมเราไม่เห็น ที่พักอะไรเลยวะ
เอาแล้วเราไม่มีเหี้ยอะไรกันเลย
เป็นดินแดนรกร้าง
เดี๋ยวต้องเรียกว่ะ
ตอนเนี้ย
ไม่มีสิ่งมีชีวิต
เอ้ยมีหิมะ
แล้วตำรวจอย่าโบกอย่าโบกอย่าโบก
โอเค ชิบหายชิบหาย
มันจะเหี้ยไม่มีปืนไม่มีปืนหนีอย่างเดียว
โอเคโอเคเฮ้ยแดนแดนไอแดนโดนแล้ว
ทำไม
ไอ
ไอ้
กูล่ะ
ดิวโดนไอดิวโดนไอดิวโดน
ดิวโดนไอ้ดิวโดน
ไอดิว
ตีมันตีมัน
วิ่งวิ่งดิว
มันดิวไป
โอ้มันเอาไอดิวไปแล้ว
อ่าเอาดิวไปไปไหนเอาไปด้านหน้าไปด้านหน้า
ใช่ไหม ดิวอยู่ไหนอะ
ไปด้านหน้าไปด้านหน้า
ไปด้านหน้าไปด้านหน้า
โอเค โอ้โหแม่งของโคตรอนาถาเลย เฮ้ยอย่าแดนอย่าโบกอย่าโบกแดนอย่าโบกอย่าโบก
โอ้โหมันยิงกูด้วย โอ้เรากลับมา9,000
ฮะใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคแดนเราต้องรอดิวละ
เดี๋ยวเราต้องหาบ้านรอละ
จะแหก
ใช่เราต้องหาบ้านหลบพายุหิมะว่ะแต่แบบ ดิวพยายามขึ้นรถมาเรื่อยๆเลยนะดิว
เราหาบ้านก่อนก็ได้ปะขึ้นขึ้นขึ้นเพื่อหาบ้าน
แต่ไอ้เคี้ยนี่มันขับรถเคี้ยดิ
พวกตำรวจมันไม่โดน damage รถชน
bro ชิบหายแล้วแดน
ไม่เห็นมีบ้านเลย
โอ้แดนนี่มันบอสนี่หว่าแดน
เหี้ย
ช่วยด้วย
หนีมาหนีโอเคโอเคมันไม่ตามมันอยู่นอกอาณาเขตของมัน
แดนแต่เราไม่เห็นอะไรเลยนะเว้ย
โอเคกูกลับก่อนเลย ผมกลับมาวิ่งบนถนน
อันไหนคือถนนวะ
เออตรงมาตรงตรงอย่างเดียวก็พอตรงมาอย่างเดียวก็พอ
อ๋อนั่นไงถนนโอ้ แดนเราหนาว ทำไมเราไม่เห็นที่พักเลยอะ
เอาแย่แล้วปีศาจ take a shelter ไม่มีที่พักเลยพวกกูกำลังจะตายไอ้โปรโมทด้านหน้ามีที่พัก
ไหนวะไหนวะเดินนำหน่อย
ตามแดนตามแดนเออตามแดนตามแดน
โอเคโอเคโอเคโอ้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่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 
แดนช่วยด้วย มันบั๊กไงปะมันตามมา
เราตายแล้ว
สวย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 
เชี่ยกูเจ็บ
กูตาย
ยูตายเหรอ
อ่า
โอเคทุกคนงั้นเอาประมาณนี้แล้วกันนะเนื่องจากแบบผมเล่นหลายรอบแล้วมันก็มีปัญหาแบบเน็ตหลุดบ้างหรือแบบแม่งตายโง่ๆบ้างใครอยากดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะทุกคนนะผมจะชวนเพื่อนของผมมาเกรียนในเกมนี้กันต่อด้วยและสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ